สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้องสบายดีตอนแลงๆพี่น้องอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าพี่น้อง สบายดีเนาะมื้อนี้ก็มื้อสิบสี่กุมภาพันธ์พี่น้อง เป็นวันวาเลนไทน์เนาะอย่างไรก็บ่าวชัยก็อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะให้มีความสุข ความเจริญเนาะสุขภาพแข็งแรงเนาะใครมีคู่ก็ถือว่ามื้อนี้ จวดจวดฮะก็แต่ว่าตอนนี้เฮา เฮาบ่มีคู่มันก็อยู่ไปตามนี้แล้วพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง <coughs> บรรยากาศก็มื้อนี้ก็ลมหนาวพี่น้อง หนาวแล้วก็ <coughs> เงียบ <coughs> เงียบสงบพี่น้องมื้อนี้ ลมหนาวได้แต่ว่าโอ้มื้อแลง วันวาเลนไทน์เนาะสิบสี่กุมภา เอาละเนาะเฮายันเฮาได้นอนแบบปิดเฟซอยู่เพราะว่า เฮาบ่อยากเลื่อนเห็นเด้ เขาเจ้าละมีความฮักกันเนาะเฮาเลย โดดเดี่ยวเดียวได้ แต่ว่าเฮาอันไปอันปากซองมาพี่น้อง เฮาได้ปลามา นี่พี่น้องปลากระซังหรือว่าปลานิลเฮาได้มาสองตัว ตัวละโลโลละสองหมื่นห้าพี่น้อง แพงปลาช่วงนี้ ตอนนี้ ถ้าพอกำลัง ซอยแบบ จวดจวดโลด ถ้าพอว่าจะกินจ้ำแบบแซ่บๆเฮาก็เลยจัดให้เลย ตัวใหญ่อยู่ตัวละโลก็ใหญ่เติบ อืมเอาเก็ด
เจ้าได้ดูตะกี้ดู
ตะกี้โลสาม
โล โล
สามสี่โลสองหมื่นสี่โลประมาณแต่ว่าปลาขึ้นเดี๋ยวนี้
น้องปีแล้ว
ปลาแพงกันถ้าแม่นเงินบาทก็โลละร้อยคือแถวบ้าน แบบเขามาขายย่อยให้โลละร้อย อันนี้อยู่เมืองก็ยังโอ้ก็ยังแพงเติบอยู่ สองหมื่นห้าพุ่นโอ้โธ่
ปีแล้วมันก็ดูปีกายปีก่อน
เริ่มขึ้นแล้วช่วงนี้
ดูละสองพัน
ใกล้เทศกาลหลายแล้ว ปลาก็เริ่มขึ้น ตัวใหญ่เด้ ตัวตัวโลดอ้วนๆ อ่าพี่น้องกับข้าวแลงพี่น้องกับข้าวแลง จวดจวด มื้อนี้กินแบบ สดสดร้อนร้อน อ่าพี่น้องมากินข้าวแลงกันพี่น้อง
สบายดีป่าลุงกินข้าวแลงนำกันเด้อ
จวดจวดมานะแม่
ต้มปลา
ต้มปลากับจุจุ เอานี่บีมันนี่มันจะมีเอาเซอร์พอ
ยังทำเยอะ
เอาอะไรยังไม่เซอร์แล้วสิ
อืม
คือที่มี
เอาพอจะมีเอาถ้วยมาแบ่งกับเจียวนางมีนะ คันว่าเอามาปะ
ชื่อนี่
กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เอาเจียวลงมาเซอร์เลย เอาเซอร์
คือหมด
อืมจ้ำป่าต้มป่า
มีเออหมดแล้วตักลงมาตัวนี้เจอ
กินแต่ก็ถือหมด
เอาแล้วแต่
ไม่เชื่อเขาเออจะให้เขาย่างเขาคง
โอ้ยอันปิดมันมี
มันคือบีไว้ทาง
มันมีครบนั่นเลยอันนี้นะ
มันไม่มีไม่เชื่อเขาทางไหนวะ
สบายดีพี่น้องผมข่าวพี่น้อง เอามาส่งข้อ
อันนี้ได้อิจฉาลีได้
จวด
เอ้า
ที่ผู้คมนี่แล้วเลยว่าคมพอ
มันคมนั่นแหละ
สองเนาะแบ่งอ่อน
ร้านมีเยอะคม
เอามาพี่เหรอ
อืมร้านนั้นมีเยอะ
เดี๋ยวแบ่งคน
โอ้ยแล้วนี่นะ
พอก่อนก็ได้
พี่เดอเป็นอันนี้นะเอา
เดี๋ยวแล้วเอามาถ้วยนี้ก็ได้ไหม
อ้าว
พี่อารมณ์คู่ว่าตัวนั้นก็จะก็ อืม
ตัวนี้มานี่เนาะ
เออ
มันมีเห่ามัน
ห้าวห้าวห้าว
เอาเอาเอา
คอยตั้งเอา
เอาห้องตัวนะอ้าวกินบาด
ไม่ตกแล้วมีเออ
ซีเห็ดซิวป่ะ
<coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพักนั่นเลย
เสือลายเสือลายที่เห็ดซีซิว
ที่
เจียวคนละเจียว ร้านบุกินขม
ไม่ใช่
กินกินกิน
ยังค่ายาผล
โอ้บติ้วไว้นะ
อืม ตี้กับมันแดง
โอ้ก็บติ้วสับไหล
ฉับก็ช่างมีได้คนโค
อืม
มันตูนตั้งได้
หึ
เอาลงเช่นห้อง
เปรี้ยวอ่ะ
เฮ็ดถ้วยเจียวตูนใช่นะ
ว่า
อืมมีตัวนั้นไหมไม่แพงครับ
โทษเจโทษแจวเด้อจังจะโต ไม่ใช่
อืม
คันพวกผักเขียนนอนนี่ก็เคยจะกินอยู่
อืม
คุ้มขนาด
คม
ทางตังไหมมันปกติมั้ย
มันคือ
คมบ่
ผม
คุ้มเลยสีมันคุ้มกับคุ้มหวานคุ้มนี่
อัน เบื่ออันนี้ก็มันมีมันมีได้
อันนี้ครับ ผักกระผูนะ
อืมพดน้ำอยึดแต่มันมีฟองอยู่
กินน้ำเบอร์มาก่อนหนึ่งครับ
มาก็เบือชุ่มโกย
กาบมันนี้แล้วกาบมาเกาะ
อืม
นะครับ
ไปบอกเอาของไปเก็บอยู่เดี๋ยว มันไม่ได้เอ็ดโต
พี่โจ
ปอกเปลือกเอาไว้
เอาไปกิน
เอาเอา
อืมเดี๋ยวไปเถอะ ไปเก็บนะเนี่ย
อืม
เก็บบนมาก่อนเนี่ย
เก็บ
เสื้อบี
มากมัน
หน้าหนานะ
แล้วขับป้าเด้
เสื้อบีไปจะจางมันเนาะ
อืม
เพชรมีเพชรไปไปเสื้อบีเนาะ
กกอ่ะกกแล้วขับป้าแล้วค่อย
ก่อนนะมึง
เสื้อก็ไปเอามือได้ไหม
หน่อย
อืม อะไรมึง
มันได้จะไปเอาได้ไม่กิน ไม่กินข้าว
คือกับน้ำตาเต้น
ไปเช้านั้นเราไปเก็บ
กับมัน คือกับเต้นหนู
กกน้อยเขาก็ได้
นั่นคือกับน้ำเปียวนะ
ครับครับ
กินแล้วนะ
หน้าเขาหน่อยเนี่ยค่ะ
น้อยเขาแล้วก็ได้กกขับป้านั่นแหละพวกมันมาลงนั่น
มันล่นแล้วบอก
ลนแล้วค่อยเอาเช้า
เออ
ขึ้นเออเก็บเอา เก็บผู้เดียวมันแบบหมูเขาจะได้นะ กันหมูได้
หืม
เก็บผู้เดียวแล้วก็ให้หมูเขาจะได้นะเพราะกันหมูได้
โยเอากัน
ทำกันหมูเขาห้าเก็บตัวเขาไปเก็บมาก็ ตัวจะได้มาเกาะ
แค่นั้นผมเกี่ยวมาก็
อืม เก็บได้แล้วก็แบบพุทไป
อืม
งูกินเผื่อกินคืองูไว้ก็กิน ได้กินคืองูก็กินทุก ได้กินคืองูก็กินนิดมันวะ
กินนะ
ข้าวอะไรไหม
นั่งโว้ย
มันงูจ้ำหัวที่จ้ำตัวดิ
ไอ้แกคือไก่เนาะ
มันมันใช้ยังมีกินบ่
ไอ้แซงก็คือการนั้นแล้วโอ้ย
ไอ้แก อืม
มันเป็นเรื่องมันกิน
คืออย่างนั้น นี่พวกมันมันชักมันก็โดน
มันแก่เนาะ
อืมก็จะเบอร์เริ่มมันนี่นะก็
โคกไหวมันไม่เห็นเลย มันถ้วยติ่งมันได้จักเหลือ
เปิดเอา
ค่อยนั่งทางกินแล้วค่อยกินเบอร์เริ่มไหม มีหวานผักกระเด่นอ่อนขนาดโอ้ เก็บเอาแต่ยอดฮิปมัน
เขาไม่กินตัวแก่บ่
ตั้งว่าบอกผู้น้อยเก็บ
มีไว้เป็นจะไปเอาอัน
ทำมาเกี่ยวก็
ไปหาตัว
เจ้าก็เอาน้ำปลามาในเสื้อได้ด้วย
น้ำปลาบอก
น้ำปลา
พอบ่ไว้ไปเอามาพริก บ่ไผ่
มันจะห้อง
อืมเอาเสียงมันห่อเนาะ
มันบอกเก็บก็
นั่งมาในขัง
แล้วไอ้น้ำกวาดกวาด โอ้ยจี้ นี่ ขาคนละร้อยทอดนี่
อืม
ตาย
เขากินหวานหน่อย
อืมเรื่อยมาบ่
กิน อืม กินอยู่นั่นแหละ ที่ได้เหรอวะ
ไม่ได้ปะ
ที่ได้ป่านั่นนะ
มันก็กินฮะ
ไม่ปะ
อ๋อ
อืม
มาซื่อ
ยังมาหลับไปบุญนะอ่ะ วันนี้เพิ่นมา
ๆไก่อยู่อ่ะ ไก่ก็ สู้ไก่ละ มีได้อันนั้นมันไก่แล้วเลยนะ เหมือนมันนอน
ไปพะยาวเลี้ยว
มีได้มาหยาบตีมาเงินได้มานอนมันไก่ละ คือแต่ก็มีชื่อแล้วเหมือนกัน ซึ่งพ่อเขาซึ่งแต่ยากอีกทางแถว
ไป
แต่พวกแบบเอาแก้วเนาะ นะ
อืมมาเธอมา
จ่ายละแป้ง
หุงไม้พี่น้อง
ทำแป้งหนูพ่อ
ชื่อนั่นน่ะมัน จ่ายให้มันแก้ปีมัน คือเราคือได้ระยะก็ขึ้นหนึ่งน้ำปลาครับ
เท่านั้น ใช้ได้พูดมาเดียว
ได้อยู่
กระเพาะบอก
มีเพนดอแต่ว่า มันขี้เหรอมันคือ
คนเดียวก่อน
ว่านี่น่ากินนะกินแล้วเรียกบ้างเรียกบ้างเขาอยู่ เดี๋ยวก็มาตีมาเพิ่มยาสิ อืมเพื่อ
เอาคนเนี้ยคนเนี้ยคน
คน
อยากเชื่อกระดอแล้วได้เคยจะเหนียวนะขอนะ
อยู่
หวาน
คนคนมาถูก
เออนะอย่าไปเชื่อกระโดดเลย
มันจะได้
บัดถ้าผัด
โอ้คน คนถูก
เพชรอีแหละ มันอยากเพชรอ่ะ
โอ้ยมีเกี่ยวกันเนาะ
เกี่ยวเด้อ อืมเอาออกซ้ำ
เอาผัก
หมดบาท
แชงมาฮะนี่ค่ะ
หักปะ
ตัวว่าละ มันมาง่ายแล้วเนาะ
อืมแถว
มีแสงไปปะ
เตะบ้านยังไง บอกไปเตะบ้าน
กระดูกมันหมอ
นี่มันจะอืมบวง เอาตัวนี้ดีกว่า เก็บบ้านนะบ้านนี่บ่
อืมสำคัญ
มันมันไปไกลมันสิบ่ใช่ตัว
ประกาศแล้วเขา มีข้าว
มันไปไกลแล้วมันบ่บ่
อืม เฮ็ดโพดแบบนี้
สิไปเพื่อพอดี
บอกเขาไม่กินปลาใครมีกิน
ป่าเปื้อป่าผู้ทอดนะบอก
อืม ปลาลาบฮะ
อืม อืมหนู
เนาะ อืม บ่ลำใหญ่มันปง ลำใหญ่ก็ที่มันมัน
ก็เบือน บ่ละมุดบ่
มีมีปานหรือไป เราบ่ลำใหญ่
ข่าวอยู่ได้แต่บ่
ผักเผ็ดได้เนาะ
ไปเขาปลา
มันได้แล้วก็มีของ
เขาปลาได้อยู่ตัวปลาแหละ
จะ ขมแห้ง
หึ
ขมแห้งหรือ
ไม่เบิ่ง เขาแต่ที่หลา
แต่ที่อยากให้มันฟู
มาแล้วก็ลูกทิพย์ไผ่ลูก
ผักเปิด
เผ็ดไหมล่ะ
เพชรเนี่ย
มาฟู นี่กินนั่นมาฟูเอ๊ะ
แล้วพี่น้องเราก็จะได้ปิดคลิปก่อนนะพี่น้องเนาะเราก็จะได้กินข้าวก่อนจังไดก็ ขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่เขาเบิ่งมาส้มส่องบ่าวชัย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี